ก็มาอยู่ที่ดูไบแล้วนะครับ ต้องบอกว่าโคตรอยากเล่นโป๊กเกอร์เลยครับตอนนี้ สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะครับ ก็เพิ่งบินมาจากเมืองไทยวันนี้ก็ กลับมากรานกันอีกครั้งครับผม ไปเมืองไทยงวดนี้ยาวหน่อยครับ ประมาณ 3 เดือนก็ได้ไปทำร้านเบอร์เกอร์มาร้านหนึ่งครับ ที่เชียงใหม่ ตอนที่ตัดสินใจที่จะทำร้านเบอร์เกอร์เนี่ยก็เลยต้องเลื่อนตั๋วเครื่องบินครับ ผมก็โดนค่าเลื่อนตั๋วเครื่องบินไป 18,000 ครับ เพราะว่าตอนที่จองมาอย่างที่บอกว่าใช้แต้มบัตรเครดิต แล้วก็ดันจอง ไอ้ชั้นธุรกิจมา แล้วพอจะเลื่อนตั๋วมันก็เลยต้องจ่ายค่าต่างแพงหน่อยครับ เสร็จปุ๊บพอผมเลื่อนเสร็จกำลังจะบินมาที่นี่ช่วงประมาณวันที่ 7 วันที่ 8 ครับ Immigration ที่อเมริกาครับ เขาออกกฎแบน ทุกสายการบินที่มาจากประเทศจีน แล้วเขาก็จะกักตัวคนที่บินมาจากประเทศจีน เอาไว้ 14 วันนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณได้ไปแวะที่ประเทศจีนมา คราวนี้ไอ้ตั๋วที่ผมจองไว้ครับ flight มันก็เลย cancel ครับผม ไปที่สุวรรณภูมิมาเขาก็ เหมือนกับไม่ได้รับผิดชอบอะไรครับ พยายามโทรติดต่ออะไรทุกอย่างก็บอกว่าจะติดต่อกลับมาภายใน 30-45 วัน ซึ่งผมคิดว่าผมไม่น่าจะได้เงินคืนครับ ก็ น่าจะเป็นค่าโง่ไปอย่างหนึ่งครับผม คราวนี้ผมก็เลยต้องตัดสินใจไปซื้อตั๋วเครื่องบินใหม่ก็เลยเลือกสายการบิน Emirates ไปเลยครับ ซึ่งโดนค่าตั๋วเครื่องบินไปอีกหลายหมื่นเหมือนกันครับ น่าจะประมาณ 45,000 ถึง 50,000 ประมาณนี้นะครับ ก็โดนค่าตั๋วเครื่องบินไปอีกครับ แล้วก็เสียค่าที่จะต้องอยู่เมืองไทยต่อไปอีกหน่อยนึง คราวนี้เราก็จะมากรานกันเต็มๆนะครับ ผมมีเวลาอยู่อีกประมาณ 5 อาทิตย์ก็จะลุยเต็มๆเลยครับ คราวนี้เรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงครับ
ได้ที่เจมบอกเอ้ยพี่รอลุ้น turn เลยไม่รอดูใบ turn ก็ได้ พี่ก็เลยแบบแค่ call ไป
อืม
25แล้วเพราะพี่ห่วงไอ้ข้างหลังพี่ด้วยไงข้างหลังพี่มันก็เลย
อืม
call มา25 turn มาเป็น4
อืม อ่า
แต่บอลบอร์ดมี 4แล้วพี่
สบายสบาย
full house เลย
เออ
อ่าฮะ พี่ก็เลยเช็คไปอีกทีนึง
เออ
ไอ้มืดข้างพี่เช็ค
เออ
ไอ้คนนั้นเป็นมาที่60 ลุงคนที่สอง all in แต่ลุงเขามีไม่ถึง60เขาก็เลย all in ไง
อ่า
พี่ก็ call ไปที่60ไอ้มือก็ตามมาที่60ใบสุดท้ายมาเป็น ace
ก็มาถึงเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะเป็น session แรกหลังจากที่ไม่ได้มาเล่นนานแล้ว ก็คิดว่าอาจจะเล่น 1-3 นะครับ ถ้าเกิดว่า 2-5 คนเยอะ ก็ไม่ได้หมายว่าจะต้องเล่นอะไรครับวันนี้ขอให้เป็น session แรกที่ดีๆกันแล้วกันครับ สวัสดีครับ ก็จบไปแล้วครับสำหรับ session ของวันนี้ วันนี้เล่นไปประมาณ 4-5 ชั่วโมงครับผม ก็warm เครื่องครับ สรุปว่าได้ไปเล่น 2-5 ครับ เรามาเริ่ม hand แรกกันเลยครับ hand แรกครับ Under the Gun Open มาที่ 15 ครับ มี Early Position Middle Position แล้วก็ Small Blind Call มาครับ ผมอยู่ที่ Big Blind ครับ มี 5 กับ 7 Off suit ก็มี Pot Odds ตรงนี้ครับผมก็ call ไปด้วยครับ flop มาเป็น 573 Rainbow ครับ Small Blind bet ออกมาที่ 35 ครับ ผมตัดสินใจแค่ call ไปตรงนี้เฉยๆครับ Fold ไปถึง Middle Position Middle Position Raise มาที่ 75 ครับ Small Blind Call แล้วผมก็ call ไปด้วยครับ turn มาเป็น 6 ครับ เป็นไพ่ที่ไม่ค่อยดีสำหรับเราเท่าไหร่ครับ แต่ว่าจริงๆ แล้วเนี่ยผมคิดว่า middle position เนี่ยน่าจะมีพวก over pair พวกคู่ 8 คู่ 9 อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ small blind check ครับ ผมเช็คแล้ว middle position bet ออกมาอีก 150 ครับ small blind 4 ผม call ครับผม river มาเป็นแจ็คหัวใจครับ ผมเช็คเขาเช็คครับ เขาโชว์ 5 กับ 10 คลับมานะครับ อย่างมั่วเลยครับวันนี้ hand ต่อไปครับ ตอนนี้เนี่ย stack ของเราเนี่ยมีอยู่ประมาณ 1,500แล้วบวกอยู่ประมาณ 500 ครับ ผมเนี่ย open ไปที่ 15 นะครับ ด้วย Queen กับ 10 คลับ ซึ่งก็ค่อนข้างจะออกไปทาง loose นิดนึงนะครับ เพราะว่าออกมาจาก under the gun มี middle position cut off แล้วก็ small blind call มาครับ flop มาเป็น queen 7 3 นะครับ rainbow แล้วก็มีคลับใบหนึ่ง small blind check ครับ ผม bet ไปที่ 40 มี middle position call มาครับ ที่เหลือก็ fold ไป turn มาเป็น 2 คลับครับ ตอนนี้เรามี backdoor flush draw ด้วย โดยปกติแล้วเนี่ยผมก็จะ bet ต่อไปตรงนี้นะครับ แต่ว่า ผมเนี่ยรู้สึกแปลกๆครับ เพราะว่าคนนี้เนี่ยปกติเนี่ยเขาจะไม่ค่อยเล่นกับผมเท่าไหร่ เขาจะพยายามหลบนะครับ คราวนี้พอเขา call มาผมก็คิดว่าเขาน่าจะมีไพ่ที่ค่อนข้างดีจริงๆนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจเช็คไปครับ เขา bet ออกมาที่ 60 ผมก็ call ไป River มาเป็น 3 ครับ คราวนี้ผมเช็คเขาก็ tank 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 แป๊บหนึ่งครับ แล้วเขาก็เช็คกลับมาเขาโชว์ King Queen นะครับ ก็โดนไป hand นี้ครับผม hand ต่อไปครับ Early Position bet ออกมาที่ 15 ครับ มี Middle Position แล้วก็ Cut Off Call มา ผมอยู่ที่ Button ครับ Call ไปด้วย Queen กับ 10 หัวใจ แล้วก็มี Big Blind มาด้วยนะครับ Flop มาเป็น Queen 5 6 2 Spade ครับ ทุกๆคนเช็คมาถึงผมครับ ก็ค่อนข้างปลอดภัยตรงนี้ครับผม ผม bet ไปที่ 45 ครับ มี Middle Position แล้วก็ Cut Off Call มา ตรงนี้เนี่ยผมคิดว่ายังไงก็น่าจะมีคนใดคนหนึ่งที่มี Flush Draw นะครับ Turn มาเป็น 9 Spade ครับ เข้า Flush พอดีเป๊ะครับ ทุกๆคนเช็คครับผม River มาเป็น 3 Spade อีกครับ คราวนี้เป็น 4 card Flush ผมก็ hand นี้ครับไม่เอาแล้วครับ เลิก ก็เช็คมาถึงผม ผมก็เช็คไปนะครับ Early Position โชว์ King Queen แล้วก็มี Spade ใบหนึ่งมานะครับ สรุปว่าวันนี้เนี่ยโดน Queen 10 ไป 2 hand ติดๆนะครับ ก็เลยตัดสินใจที่จะกลับบ้านครับ แล้วก็เอากำไรประมาณ 350 กลับบ้านก็ถือว่าเป็น session ที่ สบายๆ ไม่ได้เล่นยาวนานมาก แล้วก็ไม่ได้มี pot ใหญ่ ๆ อะไรนะครับ ค่อยๆเล่นแล้วก็สะสมไปจริง ๆ วันนี้เนี่ยผมตอนแรกตั้งเป้ากะว่าอยากจะได้สัก 600 เพราะว่าอยากจะได้ค่าโง่อันแรกคืนมา แต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับ ยังไงก็อยากที่จะบวกใน session แรกที่กลับมาเล่นครับผมแล้วเดี๋ยวเราลุย วันนี้ก็จะต้องเดินทางไป ด้วย Uber นะครับผม แต่ว่าเราจะไปกิน Shake Shack กันนะครับ <laughs> กินก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยขึ้นไปเล่นครับ ตอนนี้ยังไม่มีไลน์
10:40. That's the first time I've ever heard a 10-minute warning.
Yeah,
10 minutes. That's new.
That's atypical.
ก็จบไปแล้วครับสำหรับ session ของวันนี้ วันนี้เล่นไปประมาณ 6-7 ชั่วโมง ก็มารีวิว hand กันข้างนอกครับ เพราะว่าไม่มีรถครับผม ตอนแรกเนี่ยพอไปถึงผมก็ไปเล่น one three ก่อนครับ โดนไปนิดนึงช่วงที่รอ 2-5 ว่าง หลังจากนั้นก็ได้เข้าไปเล่น 2-5 ครับ มาเริ่ม hand แรกกันเลยครับ hand แรกครับมีคน call มาทั้งหมด 3 คนครับ cut off เนี่ยเป็นคนที่เล่นอาชีพนะครับ เจอกันบ่อยๆ เลยเขา open มาที่ 35 ครับ ตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าเขาน่าจะโจมตีคนที่ limp มา 3 คนนะครับ ผมมีคู่แจ็คอยู่ที่ button ครับ ก็เลยตัดสินใจ three bet ไปที่ 80 ครับ fold กลับไปถึง cut off เขาก็ทำท่าเหมือนกับจะ call แต่ว่าตัดสินใจที่จะ four bet กลับมาที่ 210 ครับ ก็จริงๆดูค่อนข้าง strong มากๆเลยครับตรงนี้ แต่ว่าด้วยราคานี้ผมยังโฟทิ้งไม่ได้นะครับ เขาเหลืออยู่ข้างหลังประมาณ 500 ครับผม ก็ call ไปครับ flop มาเป็น queen 10 4 rainbow ครับเขา bet ออกมา 300 เหลืออยู่ข้างหลัง 200 ครับ ก็ไม่แน่ใจเลยครับ เขาอาจจะมี ace king ก็ได้ หรือว่าเขาอาจจะมีคู่ king หรือคู่ ace ก็ได้นะครับ แต่ว่าด้วย stack ที่เหลืออยู่ข้างหลังนิดเดียวของเขาผมไม่คิดว่าเขา bluff ก็เลย fold ทิ้งไปครับ ไปกันต่ออีก hand ครับ ผมอยู่ที่ button ครับ fold มาถึงผม ผมมีคู่ 10 ผม open ไปที่ 20 ครับ มี big blind call มา big blind เป็นคนแก่เลยครับ flop มาเป็น 6 2 3 rainbow ครับเขา check ผม bet ไปที่ 25 ครับเขา call มา turn มาเป็น 4 คลับครับ ก็ยังถือว่าเป็นไพ่ที่ผมคิดว่าปลอดภัยอยู่ เขา check ผม bet ไปที่ 45 ครับ เขา call มา River มาเป็น 5 คลับครับ เขาเช็คอีกครับ คราวนี้มันเป็น straight on board นะครับ เป็น straight 5ใบ ผมก็ bet ไป100กะว่าเขาจะ call เฉยๆ สรุปเขา all in กลับมาอีก 30 นะครับ เป็น 130 total ผม call อีกแค่ 30 ก็เลยต้อง call ไปครับ แล้วเขามีคู่ 7 ครับ ก็ถือว่าเป็นการ run ที่ห่วยมากๆนะครับ runner runner straight ก็โดนไปอีกครับ pot นี้ คราวนี้ครับ pot ต่อไปครับ Under the gun Open มาที่ 20 ครับ มี Early Position แล้วก็ Middle Position Call มา ผมมี Ace 2 Space อยู่ที่ Cut Off ครับ ปกติเนี่ย บางครั้งถ้าเกิดผมคิดว่า Under the Gun เนี่ย เล่นค่อนข้าง loose เนี่ย ผมก็จะ three bet ไป แต่ว่าผมคิดว่า Under the Gun เนี่ย ค่อนข้างจะเล่น tight นะครับ ก็เลยไม่อยากที่จะ three bet ไปตรงนี้ ตัดสินใจแค่ call ไปเฉยๆ คราวนี้ Button ครับ three bet มาที่ 80 แล้ว Under the Gun fold ครับ แปลว่าเขาไม่ได้ไพ่เขาไม่ได้ดีจริงๆ แล้วก็มี Early Position Middle Position call มา ผมก็มี pot odds ตรงนี้ก็เลย call ไปนะครับ flop มาเป็น 2672 Space ครับ เช็คมาถึง Button Button bet ออกไป 200 เหลืออยู่ข้างหลังประมาณ 200 กว่านะครับ Fold ไปถึง middle position call มาครับ เขาเหลืออยู่ข้างหลังประมาณอีก 300 นะครับ ผม all in ไปครับ button tank แป๊บหนึ่งแล้วก็ตัดสินใจ call มาครับ middle position เขาก็คิดแล้วสักพักหนึ่งเขาก็บอกว่าไม่รู้ว่าเขาทำอะไรอยู่นะครับ แล้วเขาก็ call มาอีกครับ turn มาเป็น Ace Club แล้วก็ River มาเป็น 5 Spade นะครับ ผมก็ไม่รอให้ทั้งสองคนโชว์ครับ ผมโชว์ nut ไปตรงนี้ก็ชนะ pot นี้มา แล้วก็เล่นไปอีกสักช่วงหนึ่งนะครับ stack ก็ขึ้นขึ้นลงลงไม่ได้บวกไม่ได้ลบเยอะเท่าไหร่ก็เลยตัดสินใจที่จะเลิกครับ วันนี้ก็บวกอยู่ที่ประมาณ 900 นิดๆนะครับ ก็ถือว่าเป็น session ที่โอเคครับ บวกกับของเมื่อวาน ยังไงก็ขอให้ทุกๆคน run good นะครับ ถ้าชอบวิดีโอก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่เร็วๆนี้ครับผม